อธิบายปีศาจจาก Grace ทั้งหมด part ที่ สิบเจ็ด Modify Modify ไม่ใช่ปีศาจแต่เกสยังไม่ได้เพิ่มปีศาจตัวใหม่มาดังนั้นผมต้องหาแดกกับสิ่งที่ไม่ใช่ปีศาจก่อน แต่ผมพนันได้เลยว่าไอ้นี่ก็ชั่วร้ายพอๆกันเหมือนกับของ Doors เลยคือ Modify ใช้สำหรับปรับแต่งตัวเกม ไม่ว่าจะให้ง่ายขึ้นหรือยากขึ้น ซึ่งจะไปปรับที่ปีศาจที่ตัวผู้เล่นหรือการ generate ห้องก็ได้ บางครั้ง Modify ยังใช้สำหรับเข้าถึงเนื้อหาใหม่ด้วยเช่นปีศาจที่ไม่ได้โผล่มาทั่วไป หรืออุปสรรคใหม่ๆที่จะไม่สามารถโผล่มาได้หากไม่ได้เปิด Modify และเหมือนกับ Doors เพื่อความสมดุล Modify ที่ทำให้เกมยากกับผู้เล่นจะบวก เอ็กซ์ พี ระหว่างเกม ในขณะที่ Modify ที่ทำให้เกมง่ายต่อผู้เล่นจะลบ เอ็กซ์ พี ระหว่างเกม เอาง่ายๆเล่นยากรางวัลเพิ่มเล่นง่ายรางวัลลด การเลือก Modify เนี่ยมันจะมี สอง ช่วงที่เกมจะอนุญาตให้เลือกได้ ช่วงแรกคือตอนสร้างห้องที่จะมี Modify ทุกอันให้เลือกเปิดต่อต้นเกม แต่ย้ำว่าต้องสร้างห้องเท่านั้นนะ เพราะถ้าเข้าห้องคนอื่นหรือเข้าห้องรวมตรงนี้จะไม่มีให้เลือก ช่วงที่ สอง คือตอนที่เข้าบังเกอร์ทุกครั้ง แต่อันนี้จะมีให้เลือกโหวตเฉพาะห้องรวมตรงโซนที่เป็นสีเขียวกับสร้างห้องและเปิดให้เลือก Modify ในบังเกอร์ได้ มันก็จะสุ่ม Modify มา สี่ อันให้ผู้เล่นทั้งหมดเลือกโหวตทุกครั้งที่เข้าบังเกอร์ ซึ่งถ้าไม่อยากเลือกแม่งสักอย่างก็เลือก none หรือถ้าทั้ง สี่ อันไม่มีสักอันถูกใจก็สามารถเลือกโหวต reroll เพื่อสุ่มใหม่ได้ กดติดตามสำหรับ part ที่ สิบแปด